สวัสดีนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพากย์นะครับ ตัวเกมของน้องผมนะครับ ก็มันอ่านมาแล้วผมก็มานั่งพากย์ให้มันนะครับ ตอนนี้ก็เออนะครับ รีวิวตามปกติเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น texture เนาะนี่ครับพวก texture นะครับ ไม่ได้ลงอะไรจริงๆแม่งไม่ได้ลงที่อะไรหรอกนะครับ แบบ texture เดิมๆอะแบบไม่มีที่อะไรเลยอะแบบเออเดิมๆเลยเออนะครับ เขาเรียกว่าแบบ เอาไฟล์ของ launcher มาแล้วก็ดึงใส่ของตัวเกมตัวเองนี่เลยแล้วก็เสร็จเลยนะครับเดือส่งงานแล้วเนี่ย นะครับ แล้วก็ มันกำชับมาผมบอกว่าตัวเกมมันไม่มีคีโอนะครับอืมดูนะดูในคลิปมันมีคีโอนะครับดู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  ไอ้เหี้ยดูนะครับดูมันเสกมันทำเหี้ยอะไรมันเสกเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นะครับ มันเสกแล้วครับมันเสกแล้ว โอเคครับรีวิวต่อเลยแล้วกัน อ่าครับอ่าอะไรมันวะนะโอเคครับไปรีวิวนะครับ ไปรีวิว อ๋อตียังไม่ได้นะครับไปตีนะครับ ครับไปตีแล้วนะครับไปตีนะครับ ไปตีนะครับแล้วก็เออเจอคนนะครับอ่า มันน่าจะรีวิวกันไฮไลท์นู่นนี่นั่นนะ เนี่ยการตีนะครับว่าเป็นยังไงนะเออ แล้วก็ตัวเกม real ด้วยนะครับเดียวนะ real จริงนะครับผม เออนะครับผมนี่นี่นี่ดาบคาตานะนะครับ เออซามูไรนะครับนี่นะ เออสวยนะครับสวยนะ ท้องฟ้าก็แบบ สวยจริงนะ แบบสวยจัดเลยนะครับผมก็นี่ไถนะครับไถนะครับไถไม่ไปนะครับ แบบมีโปรนะครับ <laughs> นะครับผม ไถครับไถไปครับไถไปครับโอเคเล่นต่อไปครับ อันนี้นี่เจอไอ้นี่แล้วเนี่ยเจอไอ้นี่แล้วทำไงทำไง โอเคนะครับ แถมแพงนะครับแถมแพงนะครับแถมแพงนะครับ ไถไถนะครับไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยเออเกมมันตายแล้วนะครับตอนนี้เออ มันตายแล้วนะครับมันตายแล้วนะโอเคตายแล้วตีใหม่นะครับ ก็ นี่นะครับ ตีใหม่นะครับ